เบิ่งได้นะครับเครื่องโม่ปูนแบบไทยประดิษฐ์คักอีหลีครับ พี่น้องเมืองจากกลจรันครับ ตัวนี้ที่เป็นอันนันหันหันอยู่นี่ก็คือโซ่ อ่าโซ่มอเตอร์ไซค์ครับ อันนี้คือที่แม่นเคียงเคียงสูบน้ำเพื่อดอกนี่ครับ ใส่สายพานอย่างนี้ครับ นี่นี่นี่เบิ่งเครื่องจักรครับแต่ว่าเฮ็ดอันตรายแน่เด้อครับระวังแน่พี่น้อง นี่ นี่ผู้ตักปูนเนาะครับสมศักดิ์ นี่พอพวกเราคิดคนครับ โอ้ นี่ครับวิธีการปั่นโอ้สุดยอดสุดยอดครับ เอากระตักปูนใส่นี่เออทรายผสมใส่น้ำแน่เออเอาอันไป เออเออเออนั่น ทรายผสมใส่น้ำแน่ เอาพอก็มาเฮ็ดบัดนี้ครับ แบบใส่ถังครับพี่น้อง ที่ทรายตักใส่ปูนผสมน้ำทรายตักใส่ โอ้ อย่าเฝ้าเด้อครับพอเดี๋ยวตักซอยครับ อืม สุดยอดอีหลีเด้ครับ หัวคิดคนเฮานี่ก็ได้ ตัวนี้จะเป็นตัวให้แทนมันมันมันหมุนง่ายนะครับโดยการใช้ล้อ แต่ว่าเชียงต่อกันอันจากน้อยเนี่ยเข้าแตก นะครับ พุทธตักเอาตักเอาครับมัน อุ้ยแจ๋วขนาดครับ ตักหินตักไส้ใส่ ของไส้ ของเชียครับ นี่คือหมองเฮาสิเทเนาะครับ สถานที่แบบนี้ เอ้ยสุดยอดขนาดครับหัวคิดเล่าก็ได้ ผู้ใดสนใจกะติดต่อเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากฮู้ไอเดียเจ๋งๆจากผอ.อภิรมย์ นะครับผม หาสาระครับพี่น้อง บัดนี้ถ้าเบิ่ง นั่นล่ะบัดนี้เฮา เออบัดนี้ก็สิเอาปูนลงในบัดนี้ครับ หลังจากที่ปั้น ปั้นเรียบร้อยแล้วเจียวเทใส่รถบัดนี้ครับ นะครับเบิ่งเบิ่งกันแล้วแล้วเราจิตจั่งใดครับ อืมใส่นี่ตัวนี้ทาง ทางสะกอนเนาะครับ อ๋อ เนี่ยเป็นการดำเอาโอ้ดำมาสิเลยเนาะครับเนี่ยนี่นี่ดำจังสี่เลย ดำแบบนี้เลยเนาะครับ โอ้
เอาไปจับนะ
ได้ผลครับพี่น้องได้ผล สูตรนี้โอ้ครับ นะครับพวกผู้ไปเทก็ไปเทครับผู้ตักปูนก็ตัก นั่นๆพัสดุหาง่ายๆครับพัสดุหาง่ายๆเลยพี่น้อง ไปเทก็ไปเทพุ่นละครับ ข้างในก็เป็นสีปูนเฮาที่ละเอียดดีอีหลีครับ อ่ามาเบิ่งผู้เทมาเบิ่งผู้เท อืม ก็ใส่ได้ผลครับปูนละเอียดดีพี่น้องเอ้ย เท่ละครับโจ
ก้อนหินครับ